ไหนก็พัก
เป็นไงบ้างครับ
กูก็ออกกำลังกายทุกวันอยู่นะ
โอเคไหวไหมคะ
เขาถามครูเข้าไป
แมสถอดได้นะคะ
ไหวไหวอยู่
มันต้องไปเพิ่มคอร์สออกกำลังกายแล้ว
เอาสปอนเซอร์มาเลย
ทำนาคาเหนื่อยกว่านี้
น้ำนาคานี่อยู่ที่เดียวกันใช่ไหมครับ
อีกที่หนึ่งค่ะ
เอา
เอา
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้คงไม่ได้ขึ้นแล้วค่ะ เต็ม ต้องจองผ่านแอป QQ ยากนิดนึงนะคะ
ไหวไหมเจมส์
ไปครับ
ค่อยๆเดินไปค่ะเหนื่อยก็พัก
เออเออเออ
ผมต้องถามครูมากกว่าครับ
เอา
หายจากตรงนั้นลงตรงไหน
อืม
เรามาขึ้นในทุกวันเนี่ยผมว่าเราน่าจะแข็งแรง
ขนาดใกล้ขึ้นทุกวันยังเหนื่อยทุกวันเลย ปลานุ่มๆ
ถึงจุดพักแล้วครับ
ง่ายเนี่ยแหละค่ะ
เหนื่อยไหม
อย่าให้อยากมาอีกครับ
หนุกดีหนุกดี
คือถ้ามันพอมันก็สนุกครับ
มาโดบต่อ
เขาบอกคนเยอะจะไปอยู่ครับ
ต้องจองไว้ยังไง
ไม่ได้จองครับ
เต็มค่ะพี่ เสาร์อาทิตย์ก็มีนักท่องเที่ยวติดต่อมาหลายกลุ่มเหมือนกัน แล้วส่วนมากจะเป็นแบบไม่ได้จอง ไม่ได้ขึ้นนะ คนเยอะมากค่ะ
ไป
เอาไกด์ไหวไหม
ใกล้ไปถ้ำนาคามาแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะต่อถ้ำนาคาอีกช่วงบ่าย
เป็นผู้ชายต้องอกสามศอก
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ
ปลาโลมา นี่ค่ะซึ่งน้ำน้อยแล้ว เดี๋ยวรอ ถ่ายรูปหนู ถ่ายรูปหนู
ได้นะแต่ต้องผมเขียนอะไรอย่างเงี้ยได้
ที่เราเดินมา
ถ่ายได้ครับ
โอ้โห
ข้างในก็ไปได้
มีตรงนี้อีก
อ้าว เดี๋ยวค่อยอยู่นี่นะ แต่ยังว้า แบบนี้ได้ไหม
จืดๆบาย ไปกันต่อครับ น้ำ
สุดลานะ พูดเป็นแบบลื่น มันชัน
ไม่ใช่บันไดเหล็ก
ขอโทษครับ ถึงแล้ว
อะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นตรงนี้วะ
เราเดินมาทางนี้ ไม่ได้เดินมาทางนี้
เออ ทำไมเรามองไม่เห็น อืม
มันโคตรร้อนเลยครับ
ตามไกด์ไป ตอนแรกกูนึกว่าเขามาตกปลากัน
หมุนเลย
กูนึกว่า นี่นะครับเขาบอกว่าตรงนี้มันเหมือนปีกกินนารีนะ ตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิประภาศรีคงพานชื่อเล่นน้องมนนะคะ ไกด์มนนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะมาเที่ยวน้ำตกกินรีนะคะ จะมีเดิน 300 เมตร ถึงน้ำตกกินรีนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดินนี้ประมาณ 600-700 เมตรจะถึงหินปลาโลมา แล้วช่วงนี้ไม่มีน้ำแล้วนะคะ ถ้าเป็นจุดสูงสุดก็จะเป็นองค์เขียว ค่ะ องค์เขียวหินนาคาองค์เขียวนะคะ ส่วนนี้เป็นองค์แดงค่ะองค์แดงตัวนี้จะเป็นหินนาคาองค์ดำทางลงนะคะ ทางลงที่เราจะลงอีกทางหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ นี้จุดเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นได้เลยไม่ได้เสียค่าขึ้นนะคะ มีไกด์นะคะเราจะมีไกด์อาสาพาเที่ยวขึ้นนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่น้ำใจนักเที่ยวจะให้ค่ะ ก็ทางเพจก็ได้นะคะ เพจน้ำตกกินรีถ้ำนาคาภูลังกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ หรือโทร 0659202529 ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบอร์นี้นะคะ ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว แต่กะเพราไว้ กูเอาอะไรครับ
อยากกินตับอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมาตำไหม ตำมั่วไหม
เอาเลยก็ได้ครับ
หรือว่าเป็นข้าวผัด เอาข้าวผัดทะเล ข้าวผัดทะเล เก็บมาด้วยไหม
ไม่เอา คือจะเอายังไงถึงจะ
กลับแล้วนะครับ กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เจรถเหรอ
อยู่นี่